สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิง กับผมแคนอติรุจนะครับ ที่จะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ทางโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ร่วมส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อคนไทยทุกคนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้นะครับ พวกเรารู้ว่าฮีโร่แนวหน้านั้นเหนื่อยแค่ไหน เราได้ส่งมอบอาหารพร้อมทานและป๊อปคอร์นให้กับ สาม โรงพยาบาลสนามครับ เพื่อเป็นการสู้ศึกโควิดในครั้งนี้ ก็คือให้กับโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต โรงพยาบาลสนามราชพิพัฒน์ทวีวัฒนา และโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ร่วมส่งกำลังใจและขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียสละเพื่อคนไทยทุกคน เราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ และแน่นอนครับเป็นประเพณีทุกครั้งที่รายการของเราจะเริ่มต้นด้วยความเร้าใจนะครับ กับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิง ที่รับรองว่าคอหนังแบบคุณจะไม่ตกข่าวอย่างแน่นอนนะครับ ในสัปดาห์นี้เรามีข่าวข่าวของ แพทริก วิลสัน พระเอกภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามรายละเอียดได้เลยครับ ในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้ม ดูได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกระบบที่ Major Cineplex ทุกสาขา
Rise, Atlantis!
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่งานเข้าเอาเข้าเอาอย่างไม่ขาดสายสำหรับ Patrick Wilson ที่ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์แฟรนไชส์สุดสยองอย่าง The Conjuring The Devil Made Me Do It มาเรียกน้ำย่อยไม่นาน ล่าสุดเจ้าตัวก็เตรียมเข้าฟิตเนสเพื่อบริหารให้หุ่นฟิตอย่างปัวปังต่อ เพื่อจะเตรียมสวมบทเป็น King Orm ใน Aquaman ภาค สอง โดยเจ้าตัวก็แชร์ภาพผ่าน Instagram พร้อมกับแคปชั่น จงเริ่มการฟิตซ้อม หากจำกันได้ครั้งล่าสุดที่เราได้เห็น King Orm ก็ตอนที่พ่ายศึกใต้น้ำครั้งยิ่งใหญ่ให้กับ Arthur Curry หรือ Aquaman นั่นเอง และการที่ Arthur นั้นได้เว้นชีวิต King Orm ก็ทำให้แฟนๆสันนิษฐานไปต่างๆนานา ว่าในภาคสองนี้ทั้งคู่อาจจะต้องแท็กทีมกันก็ได้ แต่กว่าจะเห็นโฉม Aquaman ภาคสองก็คงต้องรอเดือนธันวาคมปี สอง พันยี่สิบสอง หรือปีหน้า แต่หากใครคิดถึงแพทริกก็แน่นอนมี The Conjuring ภาคล่าสุด และ Insidious ภาค ห้า ที่เจ้าตัวนั้นทั้งแสดงและลงมือกำกับเองค่ะ
There's two hundred million dollars in the vault beneath the Strip.
มาดูกันที่ ฝั่ง Netflix กันบ้างกับ ภาพยนตร์ Army of the Dead
With a thirty-two hour window to get it out.
ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของ Zack Snyder ที่ไม่เกี่ยวกับ
Find the site.
D C E U นับตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง
This should be a simple in and out.
Sucker Punch ที่ฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Deborah Snyder ภรรยาของ Zack ที่นั่งแท่นอำนวยการสร้างเรื่องนี้ ก็เผยว่าเรื่องนี้นั้นใช้เวลานานถึง สิบ ปี หากย้อนกลับไปถึงจุดที่เริ่มวางแผนและเขียนสคริปต์กว่าจะเป็นรูปธรรมในที่สุด เธอให้รายละเอียดกับเว็บ Screen Rant ว่าแท้จริงแล้ว Army of the Dead ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับผู้กำกับอีกคนที่ไม่ใช่แจ็คเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยตอนนั้นก็ยังสรุปค่ายหนังที่จะฉายไม่ได้เลยระหว่าง Warner Brothers หรือค่าย Universal ก็คาราคาซังกันไปหลายปี ก่อนที่จะถูกพับเก็บเพราะดันมีโปรเจกต์อื่นจากค่ายอื่นมาถามหาตระกูลสไนเดอร์เสียก่อน แต่เมื่อแจ็คและภรรยากลับมาทำโปรเจกต์นี้ต่อ ทางแจ็คก็พลิกแนวทางของเรื่องจากเดิมไปเลย ให้เป็นหนังแอคชั่นไฮบริดจารกรรมผสมกับแนวซอมบี้หนีตาย แถมผู้กำกับแจ็คก็ยังมานั่งเขียนสคริปต์เองอีกด้วย โดย Army of the Dead เป็นเรื่องราวของ Scott Ward ที่ต้องรวมทีมทหารรับจ้าง เพื่อเข้ารับภารกิจเสี่ยงตาย นั่นก็คือการทำจารกรรมในฝูงซอมบี้ในนครลาสเวกัส โดยบทนี้ก็ตกเป็นของเดฟ บอทิสตาที่เราคุ้นกันดีจาก Guardians of the Galaxy ค่ะ
That's crossing the line.
I'm just getting started, darling.
หลังจากปล่อยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Cruella มาเรียกน้ำย่อยกันได้ไม่นาน ก็เกิดกระแสเปรียบเทียบว่าภาพยนตร์ต้นกำเนิดของความโหดร้ายของ Cruella de Vil นั้น มีความละม้ายคล้ายคลึงกับภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ เพราะทั้งสองเรื่องเป็นการตีแผ่เส้นทางสู่การเป็นวายร้าย
I'm Cruella.
โดยล่าสุดทางนางเอกสาวดีกรีรางวัลออสการ์อย่างเอมมาสโตนที่มารับบทนำก็ได้เผยกับ Total Film ว่าเรื่อง Cruella นั้นแตกต่างจากโจ๊กเกอร์ในหลายๆด้าน เธอบอกว่าไม่คิดที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับวาคีนฟีนิกซ์ด้วยซ้ำ เธอยังเปิดเผยอีกว่าการที่ Cruella นั้นต้องเจอเหตุการณ์ชีวิตที่นำพาเธอไปสู่ความ dark นั่นอาจจะมีส่วนเหมือน แต่ข้อแตกต่างที่สำคัญคือภาพยนตร์เรื่อง Cruella นั้นจะมีความเบาสมอง และความตลกแอบแฝงไปอีกด้วย Cruella de Vil เป็นภาพยนตร์ต้นกำเนิดของวายร้ายสุดไอคอนิกคนหนึ่งในจักรวาลของการ์ตูนสุดคลาสสิกของดิสนีย์ โดยเป็นที่รู้จักกันจากเรื่อง หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatians ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่จะถูกหยิบออกมาสร้างเป็นภาพยนตร์ และได้ดึงเกลน โคลสมารับบทนี้ค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะฮะ จังหวะหัวใจของคุณเต้นแรงแค่ไหน แต่ว่าของผมนั้นเต้นแรงแน่นอนทุกครั้งที่เราได้ชมช่วง Celluloid Beat นะครับ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ เราจัดให้ในรายการ Celluloid ทุกสัปดาห์ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อกับรายการ Celluloid สักครู่เดียวครับ
Who's first?
วันนี้
Throughout history, different cultures reference a great tournament. Mortal Kombat.
พบกับการประลองยุคใหม่
Oh, hello, sunshine.
Mortal Kombat วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Celluloid นะครับ และนี่คือช่วงเวลาของ Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้สมการรอคอยแน่นอนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ The Conjuring ภาค สาม ที่ใช้ชื่อว่า The Conjuring The Devil Made Me Do It ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ แปด ของแฟรนไชส์ The Conjuring นะครับ ของเจ้าพ่อโปรเจกต์หนังสยองขวัญอย่างเจมส์วาน แต่ว่าสำหรับภาคนี้ครับ เจมส์วานขอส่งไม้ต่อให้กับไมเคิลชาเวสเป็นคนกำกับครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากจากผลงานเรื่อง The Curse of La Llorona ที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี่เองครับ สำหรับ The Conjuring ภาค สาม นี้เป็นการไขคดีฆาตกรรมสุดโหดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อเด็กวัยรุ่นวัย สิบเก้า ปี ได้ลงมือก่อเหตุแทงเจ้าของอพาร์ตเมนต์จนเสียชีวิต แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าจับกุม เจ้าตัวกลับบอกว่าทำไปโดยไม่รู้ตัว โดยเขาอ้างว่าถูกปีศาจร้ายบังคับครับ นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อตอนนี้นั่นเอง และแน่นอนว่าสองสามีภรรยาวอร์เรนก็ถูกดึงมาสำรวจในคดีนี้เช่นเดียวกันครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและจะสยองขนาดไหน เรามีตัวอย่างมาให้ชมกันนะครับสำหรับ The Conjuring The Devil Made Me Do It ติดตามกันได้เลยครับในช่วง Celluloid Recommend
ช่วง Celluloid Recommend
Hey. You okay there? Jesus.
I think I hurt someone.
This is Ed Warren, here with Lorraine. All right, let's get started.
Residents of Brookfield were shocked this afternoon by the broad daylight murder of Bruno Sauls.
The court accepts the existence of God every time a witness swears to tell the truth. I think it's about time they accept the existence of the devil.
Whatever is going on, whatever happened that day, that was not Arnie.
It's a witch's totem. We think your family was cursed. And that connection's still open.
I'm only interested in reality.
But I can see things that your people can't. Something terrible happened here.
A master Satanist is not an adversary to be taken lightly.
She's doing it again. She's reaching out to the darkness.
Lorraine, you need to come back.
Is saving him worth everything you have? Because that's what it may very well cost.
Lorraine!
มาสู่ภาพยนตร์สยองขวัญระทึกขวัญอีกเรื่องหนึ่งครับกับ Hunted ซึ่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าอีฟซึ่งเธอนั้นต้องทำงานต่างบ้านต่างเมือง วันหนึ่งเธอออกเที่ยวกลางคืนตามลำพัง และได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่บาร์ครับแต่มารู้ตัวอีกที เธอกลับถูกลักพาตัวมาขังไว้ในรถ เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำกลางทางอีฟนั้นสบโอกาสหลบหนีเข้าไปในป่า แต่การที่เธอหนีเพื่อเอาชีวิตรอดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าสุดระทึก หากพร้อมแล้วครับ ไปชมตัวอย่างเรื่อง Hunted กันได้เลยฮะ ในช่วง Celluloid Recommend
The young girl's pure song had awoken the forest, and it wished to protect her. The forest was a defender of the innocent. It sent harsh and punishing emissaries.
The company of wolves is better than that of man.
มาต่อกันที่ภาพยนตร์ The Suicide Squad ฉบับ JAMES GUNN นะครับ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ในคลัง ดี ซี ที่แฟนๆ นั้นรอคอย ข่าวดีครับตอนนี้ตัวอย่างมาแล้วครับคุณผู้ชม คราวที่แล้วแก๊งวายร้ายได้รวมตัวกันเพื่อบรรลุภารกิจบางอย่าง และหากทำภารกิจนี้สำเร็จ ผู้บัญชาการอแมนดา วอลเลอร์ก็จะลดโทษให้ สิบ ปี แต่หากใครแม้แต่คิดที่จะเกเร จะถูกสังหารด้วยระเบิดที่ติดไว้ที่คอ The Suicide Squad ฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะต่างจากปี สองพันสิบหก ครับ เพราะว่าเป็นเรท R รับรองเร้าใจเรื่องของความรุนแรงและฉากและ dialogue ต่างๆ หากพร้อมแล้วไปชมตัวอย่าง The Suicide Squad กันได้เลยนะครับ ในช่วง Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดู
You gotta be kidding me. You're gonna risk the entire mission for a mental defective dressed as a court jester.
This coming from a guy that wears a toilet seat on his head.
We don't leave one of our own behind.
Hopefully Harley's still alive.
No funny business, Colonel. These are dangerous people.
Team two is clear to go.
Fire on three, two.
What are you guys doing?
What?
You, we're, we're here to save you.
You were gonna save me?
It was a really good plan, too.
Well, I can go back inside and you can still do it.
That's patronizing.
I'm so sorry. Harley Quinn.
Blood sport.
You know the deal. Successfully complete the mission, you get ten years off your sentence. You fail to follow my orders in any way, and I detonate the explosive device in the base of your skull.
Can do the job for free.
So this is the famous Suicide Squad.
Num num.
Any questions?
And?
Yes, that is your hand. Very good.
We're all gonna die.
I hope so.
Oh, for fuck's sake.
Here's the deal. We fail the mission, you die.
If we find out any information you give us is false, you die.
If we find out you have personalized license plates, you die.
What? No.
If you cough without covering your mouth.
Harley, although that isn't an open invitation for you to cough without covering your mouth.
What's the plan?
How the hell am I supposed to know?
You're the leader. You're supposed to be decisive.
And I've decided that you should eat a big bag of
If this whole beach was completely covered in and somebody said I'd eat every until the beach was clean for liberty, I would say no problemo.
Why would someone put all over the beach?
Who knows why madmen do what they do?
This is suicide. Well, that's kind of our thing.
Don't you worry, yeah? I'm gonna get you out of here alive.
I'm going to get you out of here alive.
Oh my God, we've got a freaking kaiju up in this. Uh-huh.
เราพักกันสักครู่เดียวครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อในรายการ Celluloid ครับ
When people hear the name Fred Hampton, they should think about healing and loving. When I dedicated my life to the people, I dedicated my life.
Black Panther Party has a mandate to feed every hungry kid in Chicago. Imagine what we could accomplish together.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Celluloid นะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการที่เราจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกับเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆ ที่อยู่ในกระแสตอนนี้ครับ สัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดกับภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมเรื่อง Mortal Kombat ที่เข้าฉายอยู่ในตอนนี้ โดยฮิโรยุกิ ซานาดะ นักแสดงชาวญี่ปุ่นผู้ที่โลดแล่นในภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็น The Last Samurai The Wolverine หรือว่า Avengers ภาค Endgame ก็มารับบทเป็นอีกหนึ่งตัวละคร ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของแฟนๆ ครับ นั่นก็คือ Scorpion เขาออกมายอมรับนะครับว่าเขาไม่เคยเล่นเกม Mortal Kombat มาก่อนเลย แต่สิ่งที่เขาทำก็คือหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร โดยเฉพาะประวัติความเป็นมาของตัวละครนี้ โดยฮิโรยุกิรอที่จะแสดงเรื่องนี้มานานแล้ว และรู้ว่า Mortal Kombat เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่ธรรมดา ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมสกู๊ปพิเศษจาก Mortal Kombat กันได้เลยครับ ในช่วง Celluloid Pick ครับ
ช่วง Celluloid Pick
When I first pitched on this, one of the questions I got was, how do I feel about the blood and the violence? Fight! I said there's so much more to it than that.
Simon's had a vision from day one that he hasn't swayed from. He wanted a more grounded sense of the fight.
Kyle Gardner and Chan Griffin, a stunt coordinator and fight choreographer. I said to those guys, you need to do the things that you always wanted to do in a movie and everyone tells you you can't do. In there, and they just went to town on that.
Action!
Mortal Kombat is like one of my favorite games.
There's some homages to the game itself in there. We just try and build that gameplay back into the choreography. I think it helps that we've got Joe Taslim playing Sub-Zero, who's fifteen years part of the Indonesian judo team.
Joe was so fast, they had to ask him to slow it down for the camera. It was like two guys that's ever happened to, Joe Taslim and Bruce Lee.
In a drama, you have the lines, but in a fight, the agony, the struggle, the pain, those are our lines.
Joe was pretty incredible, and the same goes for Hiroyuki Sanada.
We try to make a mixture between game and authentic Japanese style.
To work with actors like that, it's an absolute pleasure. You can base a lot of choreography around their abilities because they're such a high level.
The name is Kung Lao. Kung Lao does use Wing Chun, the Chinese martial arts. I studied all the moves from the game, and then I came up with a couple new moves.
Jess McNamee did an amazing job. She does a flip in the film, which is all her.
There's so much fighting in this movie that a lot of times after shooting one fight, we need to practice for some other fight that's gonna take place because we just don't have enough time.
For the Goro fight, literally we had two of my guys, one on stilts, one in front, fighting him with four arms.
We used a lot of Wing Chun elements in it. And then we have this gigantic finale fight with Sub-Zero, Scorpion, and Cole.
The beauty of Mortal Kombat is that it blends classic martial arts that you may have seen in cinema before with a fantastical element that you may not have seen. When those two things are fused together with the talent of the stunt team that is working on this, I mean, the fight scenes in this movie are insane.
Get over here!
ช่วง Celluloid Quote
Something awful happened here, Ed.
What is it?
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากเรื่อง The Conjuring ซึ่งฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม มาฝากดังนี้นะครับ Sometimes it's better to keep the genie in the bottle.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าบางครั้งก็ควรจะเก็บจีนี่ไว้ในขวดจะดีกว่า
Look what she made me do.
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากสวนนงนุชพัทยา หนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดที่ยังเปิดให้บริการกันปกติมาฝากเช่นเคยนะครับ ทางสวนนงนุชพัทยาโดยคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา ได้นำมะพร้าวก้นสาว ซึ่งเป็นมะพร้าวที่หายากที่สุดในโลก มีมูลค่าเกือบแสนบาท มาผ่าให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองชิมรสชาติของน้ำและเนื้อมะพร้าวกันแบบฟรีๆครับ โดยต้นมะพร้าวก้นสาวที่นำลูกมาผ่าในครั้งนี้มีอายุประมาณ สามสิบ ปี ปัจจุบันที่สวนนงนุชนั้นมีต้นมะพร้าวแฝดหรือว่ามะพร้าวทะเลอยู่ในความดูแลมากถึง สามสิบหก ต้น ใครที่สนใจจะแวะไปชมก็แวะกันไปได้เลยนะครับ ที่สวนนงนุชพัทยาครับ
ก็ถือว่า เป็นไม้ที่สวนนงนุชเราเนี่ย จะพยายามปลูกให้มากที่สุด และให้เป็นแหล่งผลิตเม็ดอีกแห่งหนึ่งในโลก เพื่อสำหรับทุกๆคนในโลกครับ
คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้คือ สามสิบ นาทีของสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิง กับผมแคนอติรุจในรายการ Celluloid นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้นะครับ ซึ่งหากท่านใดพลาดชมรายการของเราก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังกันได้ครับ ทาง YouTube Celluloid ที วี Show หรือคลิกเข้าไปที่ Facebook Fanpage Celluloid เพื่อติดชมรายการของเราได้นะครับ รวมถึงเรามีช่องทางในการติดตามใหม่เพิ่มเติมอีก สอง ช่องทางนั่นก็คือ Twitter และ Instagram Celluloid ที วี Show ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกด Follow เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์กันด้วยนะครับ ในวันนี้ขอให้ทุกท่านชมภาพยนตร์อย่างมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ วันนี้ผมแคนอติรุจต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ